โย โย สวัสดี Mi More เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Mi More ไม่ได้เดี๋ยวตกเทรนนะครับผมไหนๆวันนี้ก็ออกทะเลกันไปแล้ว วันนี้เรามารีวิวรังมดกันบ้างดีกว่านะครับ เฮ้ยอย่าเพิ่งตกใจนะครับผมอันนี้เราก็ได้เลี้ยงมดมาประมาณสักโหก่อนจะมาทำ channel Mi More อีกนะ คือเรามี channel Thai Ant ด้วยนะนี่ channel นี้เลย ก็เอาเป็นว่ามาเล่าประสบการณ์แล้วกันดีกว่านะครับ เราก็เลี้ยงมดมาได้หลายปีแล้วนะ เลิกเลี้ยงไปสักพักหนึ่งแล้วก็กลับมาเลี้ยงใหม่ตอนที่มันมี TikTok นี่แหละ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะนี่ไปดูใน channel ได้เลยนะครับ มันก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องมดเกี่ยวกับ gadget ต่างๆเนี่ยเยอะมากเลย อันนี้เดี๋ยวมาเกริ่นกันดีกว่ารีวิวรังมดใช่ไหมเราจะใส่ถ้วยหรือว่าใส่เป็นกล่องข้าวเซเว่นอะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับ แต่ว่ารังมดที่มันมีขายตามท้องตลาดเออเดี๋ยวนี้มันมีขายตามท้องตลาดด้วยนะ ปกติตอนเราเริ่มเลี้ยงแรกๆเนี่ยเราจะต้องสั่งจาก AliExpress เลยนะครับผมคือสั่งจากจีนเนี่ยแล้วกว่ามันจะมาถึงก็ค่อนข้างนานใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้ตาม Shopee นี่คือแบบโอ้โหมีเยอะมากๆ ก็มีนำเข้ามาขายเรียบร้อยเลยนะครับ ส่งจากไทยก็วันสองวันก็ได้แล้วนะ เดี๋ยวนี้คือหาง่ายแล้วก็คนเลี้ยงค่อนข้างเยอะนะ อาจจะแปลกๆนิดนึงนะแต่มันมีกลุ่มของมันอยู่นะ แล้วก็รังที่เขาทำขึ้นสำหรับมดเนี่ยมันก็จะมีแหล่งเก็บน้ำมีความชื้น แล้วก็จะมีที่ให้อาหารก็รูปทรงต่างๆเลยนะครับ เออเลี้ยงมดเนี่ยก็เหมือนกับจะเปรียบเทียบว่าเลี้ยงปลาก็ไม่ได้ อ่าเป็นว่าเหมือนกับเราเลือกตู้ปลาใช่ไหมอันนี้ก็เลือกรังมดนะมันมีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือแต่ละรังเนี่ยมันดีไซน์ต่างกันมากๆ ระดับความแพงการใช้งานต่างๆเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันนะ อย่างเช่นรังนี้เลยนะครับผมก็พันกว่าๆหรือเกือบพันเลยนะ บางรังเนี่ยก็เป็นหลักหลายพันก็มีเหมือนกันนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับขนาดด้วย อันนี้นะครับผมฟังก์ชันที่เด่นๆเลยเนี่ยก็จะมีแม่เหล็ก รีวิวเหมือนรีวิว gadget เลย มันก็จะมีแม่เหล็กใช่ไหมมันสามารถดูดติดกับตัวรังได้เลยนะครับ เวลาออกไปทำความสะอาดเนี่ยมันก็จะสะดวกนั่นเองนะครับ ก็จะแบ่งเป็นที่ให้น้ำเป็นที่ให้อาหาร แล้วก็มีเอาโบเอาโบก็คือที่ที่ออกไปเดินเล่นนะ มันรวมกับที่ให้อาหารได้เลย แต่ถ้าเกิดแยกไว้เนี่ยมันก็จะดีกว่าเวลาเราออกไปทำความสะอาด หรือให้อาหารเนี่ยมันก็จะเป็นที่นะครับ มดเนี่ยเป็นสัตว์รักสะอาดนะเขาจะมีห้องน้ำมีที่ให้อาหาร หรือว่ามีแบบที่ทำความสะอาดด้วยแบบแยกกันเลยนะ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะมีอะคริลิกสีแดง หรือบางทีก็เป็นฟอยล์หรือว่าเป็นผ้าสีแดงอะไรอย่างงี้ก็ได้นะทำไมต้องมีมดเนี่ยเขาตาบอดสีแดงนั่นเองนะครับ ก็เหมือนกับว่าเราเนี่ยมองไปสีดำๆหรือว่าที่มืดๆเนี่ยก็เหมือนกับม้าเลยนะครับผมที่เขาปิดตาไว้เวลาขี่หรือว่าเวลาอะไรก็ตามแต่เนี่ยคือเราไม่อยากจะให้มดมันแตกตื่น หรือไม่อยากจะไปรบกวนน้องเขาอะไรเงี้ยก็คือปิดตาไว้ประมาณนี้นั่นเองนะครับถ้าเกิดมดแตกตื่นเนี่ยมันก็จะวิ่งกันไปทั่วใช่ไหมเวลาเราให้อาหารก็ยากแล้วก็ไปรบกวนนางพญาเขาด้วยนะเออเวลาเลี้ยงมดเนี่ยไม่ใช่จับมดตามท้องถนนแล้วก็มาใส่ขวดหรือว่าใส่กล่องข้าวเซเว่นเจาะรูแค่นั้นนะครับผมขั้นแรกเลยก็คือต้องหานางพญานั่นเองนะครับนางพญามดเนี่ยเราจับมาตัวหนึ่งก็สามารถอยู่ไปได้ เจ็ดแปด ปี หรือบางสายพันธุ์นี้ก็ สิบยี่สิบ ปีเลยนะครับเขาก็จะบินผสมพันธุ์มาเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจับแล้วก็ไปใส่ในรังหรือว่าอย่างแรกเนี่ยเราก็จะใส่ในหลอดแก้วนั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยอันนี้เป็นไข่อ่ะวางน้องเบาๆก่อนเผื่อมองไม่เห็นภาพนางพญาเนี่ยก็จะแตกต่างจากมดงานทั่วไปนะครับแล้วแต่สายพันธุ์ด้วยนะแต่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะไม่เหมือนกับมดงานนั่นเองส่วนนางพญาจะหาจากไหน ปกติแล้วเนี่ยเขาจะออกมาบินหรือออกมาผสมพันธุ์หลังจากวันที่ฝนตกนั่นเองนะครับทำไมต้องหลังจากวันที่ฝนตก แต่ที่จริงแล้วมันแล้วแต่ฤดูกาลหรือสายพันธุ์ของแต่ละตัวเลยนะ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่อะหลังจากฝนตกเนี่ยแหละ ก็เพราะว่าเวลาฝนตกแล้วเนี่ยดินมันก็จะชื้นหรือชุ่มก็เป็นการง่ายดายเวลาเขาจะไปทำรังใหม่นั่นเองนะครับแล้วจะแยกนางพญากับมดงานทั่วไปยังไง ก็ลอง search Google ได้เลยนะครับว่านางพญาเนี่ยมันรูปลักษณ์เป็นยังไง แต่โดยส่วนใหญ่นะ มันก็จะมีอกที่ใหญ่ แล้วก็จะมีรอยตรงอกนะครับผมแล้วก็มีปีก ส่วนบางตัวที่ไม่มีปีกเนี่ยเพราะว่ามันสลัดปีกออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะมีอีกสายพันธุ์หนึ่งเรียกว่ากามเกตหรือว่าชื่อเหมือนกับกาลเกตเลยอย่างละครไทย ก็จะเป็นตัวที่เขาเลือกว่าไอ้ตัวเนี้ยเป็นนางพญาในหมู่มดงานนะอ่ะเราก็จะแต่งตั้งให้ตัวนี้เป็นนางพญาแล้วก็สามารถออกไข่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแต่ว่าสายพันธุ์เนี้ยมันก็จะมีค่อนข้างน้อยแล้วก็จะแยกออกจากมดงานค่อนข้างยากนะครับส่วนใครที่จะเริ่มต้น <laughs> มันจะมีคนเริ่มต้นตามเราไหมเนี่ยมันก็จะมีรังแบบว่าถูกๆนะครับผมนี่ก็ไม่กี่ร้อยเองนะครับสองสามร้อยเอง ตรงนี้ก็จะเป็นที่ให้นางพญาหรือว่าที่ให้มดอยู่นั่นเอง ส่วนด้านหลังตรงนี้ก็จะเรียกว่าเอาโวนะครับหรือว่าที่ให้อาหารมดนั่นเอง แล้วก็ด้านบนเนี่ยเปิดออกมาให้อาหารได้ ถ้าเกิดว่ากลัวมดจะออกก็ทาน้ำมันมะกอกรอบๆก็ได้นะครับ มันก็จะปีนมาแล้วก็ลื่นหล่นลงไปนั่นเอง หรือว่าใครจะต่อจากหลอดทดลองใช่ไหมมันก็จะมีที่มาให้ต่อตรงนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็เอาสำลีอุดไว้ มดนี่เขากินอะไรก็กินได้เหมือนเราทุกอย่างเลยนะครับ ก็กินเหมือนคนทั่วไปนั่นแหละ เออแล้วก็ตรงนี้นะครับผมด้านบนมันจะมีที่ให้ความชื้นเนี่ยเอาหลอดหรือว่าหยดน้ำลงไปก็ได้ มันก็จะให้ความชื้นกับน้องมดเขานั่นเองนะครับ น้องมดเนี่ยเขาจะไม่อยู่ในที่แบบรังที่เป็นพลาสติกจ๋าเลยแบบพลาสติกไปเลยเอออันนี้ก็พลาสติกนะเนี่ยแบบเนี้ยพลาสติกจ๋าเลยใช่ไหมเราก็เลยมีที่ด้านข้างเนี่ยเอาไว้ให้ใส่หลอดทดลองเขาก็เลยอยู่แบบชุ่มๆตรงนี้นั่นเองนะครับไม่แน่ใจเห็นหรือเปล่านะครับตรงนี้ก็จะเป็นนางพญานะแล้วก็การให้ความชื้นเนี่ยแต่ละรังก็จะมีที่ให้ความชื้นหรือว่ามีแอ่งน้ำหรือบางรังก็ไม่มีเพราะว่าตัวรังของเขาเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆกับเซรามิกหรือว่าดินเหนียวดินปั้นไม่ใช่คือแบบมันสามารถอุ้มน้ำหรือว่ากักเก็บน้ำในพัสดุของมันเองได้เลยนะครับแล้วทำไมเลี้ยงน้องมดมันเหมือนกับว่าเราเป็นพระเจ้าเลยนะเหมือนกับเราเล่น The Sims อะประมาณนั้นเลยเราก็เห็นทุกวิวัฒนาการเลยนะครับหลายคนก็เลี้ยงเพื่อศึกษาอะไรประมาณนี้เนาะอันเนี้ยกว่าเราจะเลี้ยงได้แต่ละรังหนึ่งอะมันถ้าเกิดเราเลี้ยงมาแต่แรกเลยนะมันค่อนข้างนานใช้ความอดทนแล้วก็ใช้เวลามากเลยนะครับเขาก็จะวิวัฒนาการแบบนี้เลยนะครับผมเป็นเดือนกว่าจะได้มดหนึ่งตัวนะที่เพื่อนเหยียบไปเนี่ยก็จะเป็นไข่ใช่ไหมเป็นตัวอ่อนเป็นดักแด้อันนี้ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์เลยนะครับแต่ละสายพันธุ์เนี่ยจะไม่เหมือนกันแต่ทั่วไปแล้วเนี่ยวัฏจักรก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็จะเป็นน้องมดขึ้นมานั่นเองนะครับแล้วเลี้ยงน้องมดปวดหัวไหมคือแบบตอนเราเลี้ยงแรกๆปวดหัวมากเลยนะเราทำรังเองอะแล้วก็สร้างรังเองหมดเลยคือแบบมันจะมีมดหลุดมาได้แล้วก็มีมดออกตลอดเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมดออกไปแล้วเนี่ยมันจะกลับเข้ามาเองนะหรือมันจะกลับไปวนเวียนแถวรังเนี่ยตลอดเลยเพราะว่ามันจะไปหานางพญานั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่ารังไหนเนี่ยที่มันไม่มีนางพญามันก็จะตายจากไปนั่นเองนะครับหลายคนน่าจะเคยเจอนะเอาสเปรย์ไปฉีดฆ่ามดแล้วก็จัดการมันหมดแล้วเอ้าทำไมมันยังกลับมาได้อีกหรือทำไมมันยังมีมาเรื่อยๆคือเราต้องกำจัดนางพญาของมันนั่นเองนะครับคือ นางพญาเนี่ยมันสามารถออกไข่ได้วันละร้อยกว่าฟองเลยหรือว่าผลิตมดได้เนี่ยวันละเป็นร้อยฟองเลยนะครับผมที่มันสามารถสร้างได้ถ้าเกิดว่าเขามีอาหารที่เพียงพอถึงไหนแล้วนะการเลี้ยงมดใช่ไหมโอเคอันนี้มันก็ไม่จำเป็นจะต้องให้อาหารตลอดนะคือแบบเราให้อาทิตย์ละครั้งเองอย่างให้มันโตเร็วๆก็สามารถให้อาหารวันเว้นวันได้เลยนะครับอันนี้คือในเคสที่เรามีน้องมดหรือว่าเรามีมดงานมาเรียบร้อยแล้วนะแต่ถ้าเกิดว่าเรามีแค่นางพญาเราไปจับมาได้ใช่ไหมเป็นหลอดหลอดนึงอันนั้นนะปล่อยทิ้งเอาไว้จนกว่าจะมีมดงานได้เลยนะครับอาจจะประมาณสักสองอาทิตย์หรือว่าสักเดือนนึงอะไรอย่างเงี้ยขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ด้วยนะบางสายพันธุ์เนี่ยตัวอ่อนมันจะต้องกินโปรตีนอันนั้นก็อาจจะเอาออกมาให้อาหารบ่อยหน่อยนะครับแต่ทั่วไปแล้วเนี่ยจับนางพญามาได้ก็ปล่อยทิ้งเอาไว้จนกว่าจะมีมดงานได้เลยนะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละตัวด้วยนะครับบางทีเนี่ยจับมาเขาก็ไม่ไข่หรือว่ายังไม่ผสมพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยมันก็แยกไม่ได้นะค่อนข้างแยกยากเลยแต่ตัวไหนเนี่ยที่เขาสลัดปีกออกไปแล้วโอเคอันนั้นเนี่ยสามารถ confirm ได้เลยนะครับว่าเขาเนี่ยผสมพันธุ์มาแล้วแล้วก็พร้อมจะทำรังหรือว่ามีลูกแล้วนั่นเองนะครับแล้วก็มาดูน้องมดกันหน่อยดีกว่านะครับ <laughs> ที่เห็นอยู่เนี่ยก็จะมีหลายรังเลยนะแล้วก็ที่เป็นเด่นๆเนี่ยก็คือด้านหน้ามันจะเป็นแม่เหล็กเราสามารถเนี่ยดึงออกมาได้หรือว่าดันออกมาได้เลยนะครับเวลาทำความสะอาดเนี่ยก็ง่ายได้เนาะแล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะมีที่เอาไว้ให้ส่อง flashlight หรือว่าที่เก็บน้ำด้วยเอาไฟฉายเนี่ยส่องแล้วก็ดูได้เลยค่อนข้างสบายสำหรับสองรังนี้และนี่ก็จะเป็นรังน้องมดที่เรามีนั่นเองนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเรามีเยอะมากๆเลยนะแต่เดี๋ยวนี้เราไม่ได้จริงจังขนาดนั้นแล้วก็เลี้ยงเพลินๆเอาไว้ดูเล่นๆเฉยๆนะครับแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆอยากดูเพิ่มเติมหรือว่าอยากลองศึกษาก็ channel เราเดี๋ยวจะทิ้งเอาไว้ใต้คลิปตรงคำบรรยายได้เลยนะ channel Thai Ant โหทำขึ้นมาก่อนMi Moreอีกแล้วก็นานมากๆเลยนะโอเคครับผมวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับหรือถ้าเกิดว่าใครชอบหรือว่าอยากดูอีกก็คอมเมนต์มาใต้คลิปเลยนะแล้วถ้าเกิดไม่อยากพลาดคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ให้ด้วยนะครับส่วนรังมดเนี่ยถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูเพิ่มเติมหรือว่าอยากจะไปเช็คราคาก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์สินค้าไว้ใต้คลิปเลยนะครับมีเยอะมากๆเลยสำหรับร้านรังนำสไตล์นั่นเองนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย